Is like proper original Thai egg. It's cooked in hot oil and it's not flipped or anything.
So I'm gonna get a bit of meat, a bit of the yolk. I tell you what, it's one of the best ones I've had.
ก็คือได้มีคู่รักชาวต่างชาติคู่หนึ่งนะครับ ที่พวกเขาเดินทางมายังประเทศไทย เพื่อมาตะลุยกินอาหารไทยกันแบบว่าหลากหลาย คือแบบเยอะมากๆ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแปลคอมเมนต์กับความรู้สึกของทั้งคู่นะครับว่า พอทั้งสองคนได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารไทยแล้วเนี่ย พวกเขาจะรู้สึกยังไง และจะพูดอะไรบ้าง โดยในตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทั้งสองคนก็มายังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่เป็นร้านอาหารแนวท้องถิ่น เพราะว่าทั้งคู่ก็อยากจะมาลองกินอาหารไทย แบบรสชาติ original ท้องถิ่นจริงๆ โดยอาหารจานแรกที่ทั้งสองคนได้สั่งมา ก็จะเป็นข้าวซอยไก่ พร้อมกับเครื่องแกงมากมาย และพอพวกเขาได้ลองกินเนี่ย พวกเขาก็ได้มีสีหน้าที่แบบว่าว้าวมาก แล้วก็พูดนะครับว่ารสชาติอร่อยมาก กลมกล่อม ทั้งเครื่องแกง กะทิ มะนาว ขิง แล้วก็ไม่เผ็ดมากจนเกินไป ส่วนตัวแล้วเนี่ยฉันชอบน้ำซุปมากเลยนะ ถึงมันจะเข้มข้นแต่ก็ไม่มากจนเกินไป แถมร้านนี้ยังมีเครื่องปรุงให้พวกเราปรุงได้เพิ่มด้วย ทั้งมะนาว น้ำปลา น้ำตาล ถ้าเรารู้สึกว่ารสชาติอาหารของเราขาดอะไรไป เราก็สามารถตักเติมเองได้เลย อิ่มจากข้าวซอยแล้ว เราไปต่อที่ร้านอาหารอื่นกันดีกว่า คือว่าทั้งสองคนเดินตะลุยกินอาหารไทยแบบว่าต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งร้านต่อไปของพวกเขาก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลมากจากร้านแรกเท่าไหร่ และพวกเขาก็ได้สั่งเป็นข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวแบบเผ็ดน้อย แน่นอนว่าหน้าตาของมันเนี่ยน่ากินมากๆ โดยทางคุณผู้หญิงก็ได้บอกนะครับว่า ส่วนตัว ฉันไม่ใช่แฟนตัวยงของอาหารจานนี้เท่าไหร่ เพราะสำหรับตัวฉันรสชาติมันเผ็ดเกินไปเสมอ แต่หลังจากที่ฉันได้กินผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวแบบเผ็ดน้อยจานนี้แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะ รสชาติกะเพราอร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย เนื้อหมูนุ่มมาก ไม่เหนียวเลย ไข่แดงนี่ก็เป็นไข่แดงที่อร่อยที่สุด ที่ฉันเคยกินมา น้ำซุปที่มาเสิร์ฟกับข้าว ก็รสชาติกลมกล่อม ทานคู่กับข้าวร้อนๆ มันลงตัวสุดๆ สงสัยฉันอาจจะต้องลองเปลี่ยนความคิด เพราะว่าฉันก็น่าจะเริ่มชอบอาหารจานนี้แล้ว แต่ก็แอบคิดเหมือนกันนะว่า ถ้าหากเผ็ดมากกว่านี้น่าจะอร่อยมากขึ้น และแล้วก็มาถึงอาหารจานหลักอย่างสุดท้าย ที่ทั้งคู่จะไปลองกินกันในวันนี้ และแน่นอนครับว่า ชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆ พอมาประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็ต้องมาลองเมนูนี้กันทุกคน ซึ่งเมนูที่ว่านั่นก็คือผัดไทยนั่นเองครับ โดยพอทั้งคู่มาถึง จากนั้นพวกเขาก็ได้สั่งมาเป็นผัดไทยกุ้งกับผัดไทยธรรมดาบวกกับของว่างโดยราคาก็จะตกอยู่ที่ผัดไทยกุ้งหกสิบบาทกับผัดไทยธรรมดาบวกกับของว่างแปดสิบบาทแล้วพอทั้งสองคนได้กินผมก็ต้องบอกเลยครับว่าพวกเขาก็ได้มีหน้าตาที่แบบมันเจ๋งมากคือว่าสีหน้าท่าทางของพวกเขามันบ่งบอกอย่างนั้นเลยนะครับและพวกเขาก็ได้บอกเล่าถึงรสชาติของผัดไทยเหล่านี้เอาไว้ว่าดีมากอร่อยมันอร่อยมากๆจริงๆดูเหมือนว่านี่จะเป็นผัดไทยที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยไปกินมาเลยนะเส้นเหนียวนุ่มรสชาติกลมกล่อมแถมยังหอมมากด้วยเป็นผัดไทยที่อร่อยจริงๆร้านนี้ทำผัดไทยได้อร่อยมากเลยและแน่นอนครับว่าพอได้กินของคาวกันมามากมายแล้วมันก็จะขาดของหวานไปไม่ได้ดังนั้นทั้งสองคนจึงได้ไปต่อกันที่ร้านของหวานเป็นร้านขนมปังแห่งหนึ่งที่มีขนมปังให้เลือกมากมายโดยทั้งคู่ก็ได้เลือกตามเจ้าของร้านนะครับเป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลตกล้วยแถมยังมีนมสดเย็นที่ได้มาเสิร์ฟคู่กันแล้วทั้งสองคนก็ได้ลองกินดูพร้อมกับพูดว่าโอ้โห พอทานขนมปังคู่กับนมสดเย็นแล้วเนี่ยอร่อยมากเลยช็อกโกแลตกล้วยเนี่ยคือที่สุดไส้ทะลักเยอะมากหอมหวานมันอร่อยมากๆแป้งด้านนอกเนี่ยก็กรอบไส้ข้างในก็หวานกำลังพอดีพอทานคู่กับนมสดเย็นๆแล้วมันกลมกล่อมเข้ากันได้อย่างลงตัวสุดๆส่วนตัวแล้วฉันชอบไส้ช็อกโกแลตกล้วยมากๆช็อกโกแลตทะลักหอมหวานอร่อยแถมเจ้าของร้านเองก็ยังเป็นคนที่ใจดีแล้วก็มีความเป็นกันเองต่อพวกเรามากๆเลยเขาคอยแนะนำวิธีการกินให้เราด้วยเธอใจดีมากและนี่ก็เป็นการมาตะลุยกินอาหารไทยในวันแรกของพวกเขาซึ่งวันต่อมาเนี่ยพวกเขาก็ยังคงกินอาหารไทยกันต่อไปเรื่อยๆคือดูเหมือนว่าทางคู่รักคู่นี้น่าจะชื่นชอบอาหารไทยมากๆเลยนะครับเนี่ยโดยทั้งสองคนก็ได้เดินทางมายังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งและที่พวกเขามาที่นี่เพราะว่าพวกเขามีเป้าหมายว่าอยากจะมาลองกินผัดไทยชื่อดังในห้างไอคอนสยามนะครับคือเขาว่ากันว่าผัดไทยร้านนี้มันโคตรอร่อยซึ่งระหว่างที่เดินทางเนี่ยทั้งสองคนก็ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีทองด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชมวิวกับบรรยากาศของรถไฟฟ้าขบวนนี้แถมตอนที่ได้มายังห้างไอคอนสยามทั้งคู่ก็ได้บอกเล่าถึงความรู้สึกของพวกเขาว่าห้างประเทศไทยมันใหญ่มากๆแถมยังหรูหราอลังการขนาดนี้เลยเหรอคือว่ามันใหญ่จนเขาสองคนหาร้านผัดไทยไม่เจอเลยนะครับมันน่าทึ่งจริงๆจากนั้นพอมาถึงร้านอาหารทางคู่รักคู่นี้ก็ได้สั่งเป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำกับผัดไทยไก่มาลองกินกันแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาทำพวกเขาจึงได้สั่งปอเปี๊ยะทอดเป็นอาหารว่างระหว่างรอพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าปอเปี๊ยะทอดเหล่านี้มันกรุบกรอบอร่อยมากๆและแล้วผัดไทยกุ้งแม่น้ำกับผัดไทยไก่ก็ได้มาเสิร์ฟแถมหน้าตาของอาหารเหล่านี้ยังโคตรจะน่ากินน่ากินชวนน้ำลายไหล ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่รอช้า พร้อมกับเริ่มรับประทานผัดไทยเหล่านั้นในทันที โดยพอทานไปเนี่ย พวกเขาก็มีสีหน้าที่แบบว่าอึ้งมาก คือทั้งสองคนถึงกับพูดเลยนะครับ ว่าโอ้โห รสชาติอาหารอร่อย สมคำล่ำลือจริงๆ เส้นผัดไทยแน่นๆ เหนียวนุ่ม รสชาติกลมกล่อม กุ้งแม่น้ำนี่ก็ตัวใหญ่มากๆ พอกัดเข้าไปแล้วเนี่ย มันเต็มปากเต็มคำ สุกกำลังดี เนื้อกุ้งมีความฉ่ำ รสชาติดีมาก โดยรวมแล้วผมให้ไปเลย เก้าจุดสี่ เต็มสิบ ส่วนผัดไทยจานนี้ก็อร่อยไม่แพ้กัน รสชาติเข้มข้น เผ็ดเล็กน้อย แถมยังได้รสชาติของเครื่องเคียงอย่างถั่วลิสง กรุบกรอบ เนื้อไก่นุ่มชุ่มฉ่ำ เอาจริงๆ บรรยากาศของร้านร้านนี้ก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับการดินเนอร์ ฉลองครบรอบวันแต่งงานมากๆ น่าประทับใจจริงๆ โดยรวมแล้วทั้งสองคนก็ดูจะประทับใจกับอาหารมื้อนี้มากๆเลยนะครับ และราคาของอาหารมื้อนี้ก็ตกอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนั่นเอง ซึ่งทั้งคู่ก็ได้บอกนะครับว่าสำหรับประเทศไทยนี่เป็นมื้ออาหารที่ค่อนข้างแพง แต่ว่าก็เข้าใจได้ เพราะถ้ามากินอาหารในห้างหรูๆแบบนี้ ราคามันก็คงจะเพิ่มประมาณ สี่ถึงห้า เท่า โดยรวมแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ค่อนข้างจะพอใจกับมื้ออาหารในประเทศไทยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้าวซอย ผัดกะเพราไข่ดาว หรือแม้แต่ปอเปี๊ยะกับขนมปัง คือว่าทุกอย่างมันอร่อยมากสำหรับทั้งคู่จริงๆ จากนั้นเราก็ไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนอื่น ที่เคยมาลองกินอาหารไทยเหมือนกันบ้างดีกว่าครับว่า พอพวกเขาได้มาดูคลิปนี้ จะคอมเมนต์ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ก็ขอโอกาสกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า ดูน่าอร่อยจัง กรุณาบอกปักหมุดร้านด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่เป็นวิดีโอที่สุดยอด สนุกกับการรับชม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณดูตื่นเต้นมากเลยนะ เมื่อได้ลองกินอาหารไทย คอมเมนต์ต่อมาพูดว่า นี่เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนจีนนะครับ เขาได้มาบอกว่า เมื่อพูดถึงประเทศไทย ฉันต้องเล่าเรื่องตลกๆ เกี่ยวกับสาวประเภทสอง ความงาม การเลี้ยงผี ความเชื่อเรื่องโชคลาง เรื่องศักดีนา และอื่นๆ วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ที่ถูกแบนในจีน ฉันเคยเห็นมาแล้ว มันเป็นตำนานจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เชื่อฉันเถอะว่าอาหารข้างทางของประเทศไทย อร่อยมาก แถมยังมีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งของผัด แกงต่างๆ หรือจะเป็นอาหารทะเล โดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำหรือปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ด และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากในวิดีโอของพวกเขานะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารไทยกัน แต่ก็ได้มีบางคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ที่ได้มาพูดถึงประเทศจีนกับประเทศญี่ปุ่น โดยก็มีประมาณนี้ และถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษกับขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ